เอาเลยครับผมสวัสดีชุมด้วยนะครับ ก็สวัสดีสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ช่วง กำลังจะกลับมาแล้วสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ ก็วันนี้ผมเนี่ยแบบ เป็นทีมหนึ่งที่ผมรักแอบรักอยู่นิดนึงสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะ เป็นทีมที่แบบเออปีนี้มาดีเนาะผมก็แบบอยากจะเชียร์ให้เขาแบบไป ยู ซี แอล ซะหน่อยแล้วเห็นช่องแล้วก็มีแฟนนิวคาสเซิลเยอะพอสมควรเลยนะครับ ที่ผมนิวคาสเซิลเนี่ยจะ เจอกับเลสเตอร์ห้าพรีเมียร์ลีกนะแข่งที่ King Power Stadium นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า โอ้แนวโน้มชนะเนี่ยเป็นฝั่งนิวคาสเซิลมากกว่านะครับ นะแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ที่สามของตารางนะตบมือให้เขากันหน่อยครับ โอ้โห สุดยอดนะนิวคาสเซิลปีนี้ผมว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ต้องนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นมอนะ จะบ้าเหรอ ไม่ใช่นะ พูดเล่นนะ แต่ว่าฟอร์มดีจริงครับ อยู่อันดับที่สามเลยนะฮะ ของตารางนะฮะ โอ้โหฮะ สุดยอดครับผม ก็สิบ สิบโอ้แต่นิวคาสเซิลแข่งมากกว่าชาวบ้านนะฮะนิวคาสเซิลแข่งไปสิบห้าเนาะสิบห้าแมตช์มีสามสิบแต้มนะครับอันดับหนึ่งเป็นอาร์เซนอลเนาะลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับหกนะแมนยูที่ห้าสเปอร์ ที่สี่นะครับ ส่วนคู่แข่งเขาอย่างเลสเตอร์ยังอยู่ที่สิบสามนะครับโอ้โห ก็ต่างกัน ต่างกันเยอะนะฮะ ก็ ผมก็ยังเชียร์นิวคาสเซิลฮะถึงแม้ว่าชื่อชั้น หรือว่าถ้วยรางวัลที่ผ่านมาเนี่ยอาเลสเตอร์อาจจะเหนือกว่านะครับ แต่ผมส่วนตัวผมขอให้เป็นนิวคาสเซิลชนะเนี่ยสามหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่านิวคาสเซิลเกมรุกเนี่ยมิเกลอามิรอนนี่คือดุมากๆนะฮะดุจริงๆนะครับ ทีนี้ครับเรามาพูดถึงสถิติต่างๆกันดีกว่านะฮะสำหรับสามเกมล่าสุดนะฮะก็มีนิวคาสเซิลเนี่ยก็ชนะไป สองหนึ่ง นะพรีเมียร์ลีกนะฮะ เลกแรกใช่ป่ะฮะ เอ้ยปีที่แล้ว ปีที่แล้วอะ ไม่ใช่ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนะฮะชนะไป สองหนึ่ง แล้วก็ก็มีเลสเตอร์ชนะ สี่ศูนย์นิวคาสเซิลชนะ สี่สอง นะฮะนิวคาสเซิลแพ้แล้วก็แพ้นะฮะห้าแมตช์หลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลนะฮะชนะไปสองนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึงสามแมตช์เลยนะครับก็แนวโน้มเนี่ยโอ้โหแต่ว่าคนโหวตเนี่ยส่วนใหญ่จะโหวตนิวคาสเซิลชนะมากกว่านะครับผมก็ขอให้เป็นนิวคาสเซิลชนะมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ อาจจะขึ้นที่สองเลยไหมฮะ มีสิทธิ์เลยครับผมเพราะว่าเหมือนจะแข่งก่อนนิวคาสเซิลด้วยป่ะฮะ แข่งวันจันทร์นะครับวันจันทร์แข่งสี่ทุ่มนะฮะใครจะจะดูดูได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราพูดถึงประมาณนี้เนาะนักเตะผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะตัวหลักก็จะมีตัวเดิมๆนะบอสแมนนี่ก็ยังอยู่นะมีบอสแมนนะมีอ่า มีใครฮะก็อาเมรอนนี่แหละฮะมีทิสวูดนะคารัมวิลสันนะฮะแล้วก็ หลายๆคนนะครับทิปเปียก็อยู่นะฮะ แล้วก็มีนิกโป๊ปด้วยผู้รักษาประตูนะพรุ่งนี้เนี่ยนะครับวันจันทร์เนี่ยจะมีหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์นะฮะแล้วก็มีซัตแฮมตันกับไบรตันนะฮะเลสเตอร์นิวคาสเซิล อาร์คริสตัลพาเลซฟูลแลมนะฮะวูฟ กับ เอเวอร์ตันนี่คือคู่สี่ทุ่มนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมเชลซีบอร์นมัธ ไอ้ไม่ใช่มีแค่สองคู่นะสำหรับเวลาเที่ยงคืนนะฮะของวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เนี่ยมีสองคู่แล้วคือแอสตันกับลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลกับเวสต์แฮมนะฮะที่แข่งกันตีสามนะฮะ ตีสามกับเที่ยงคืนนะคู่ที่เหลือแข่งสี่ทุ่มนะฮะในวันพรุ่งนี้นะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าชนะได้นะขึ้นรองจ่าฝูงเลยนะฮะ นะครับโอเคผมรอติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะคลิปนี้อาจจะดูงงๆเร็วๆนิดหนึ่งนะฮะอาจเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ